พันโอเค
ผมว่าร้องเพลงดีกว่า
<laughs> ขอหอยแครงเผ็ดนะ
เฮ้ยน่ากินนะเนี่ย
น่ากินน่ากิน
สั่งสั่งได้ดีมาก
อ๋อสุดยอดครับ นี่แซ่บ
แซ่บแซ่บ
หลายคนเม้นว่ารสชาติแบบไหนอย่าไปถามคนอื่นเนาะในสื่อโซเชียลอ่ะมาถามมากินเองนะครับ
ต้องมากินเองมาลองกินเอง
แต่ด้วยความที่ไปถามคนอื่นไม่รู้นะมากินเองอ้าวอาจจะไม่อร่อยอย่างเงี้ยแต่ละ
ปลอมตัว
นี่ผมมาจากกรุงเทพเลยครับ
คนชอบ
ปลอมตัวมากินเองก็ยังดี
โอ้ขอบคุณค่ะอย่าลืมมาล้างมือได้หลังบ้านนะ
เนี่ยผม เนี่ยผมมาจากกรุงเทพผมเพิ่งมากินเนี่ย
ใช่ไหม
จริงๆเนี่ยเนี่ยจากกรุงเทพ
<laughs> นั่งเครื่องมาใช่ไหม
นั่งเครื่องมาเมื่อวาน
โอ้ขอบคุณอึกอัก เดี๋ยวต้องไปหา ช่างตัดกางเกงให้เพราะขาไม่ชอบขากระบอกนี้ อยากให้เป็นเหมือนตัวเองอยู่ยังไงนางรำ ใส่แล้วเป็นแมงยงโย่ คิดว่าจะของขา ขาขาสวยคุณแม่เพราะขาอึดอัดไงความหมาย
สั่งได้เลยนะครับ
กางเกงไม่มี
สั่งสั่งด้านผู้ชายด้วยนะครับ
มันรัดเพราะขาไม่ชอบ
มาใหม่มาใหม่
ต้องขากระบอกโล่งๆ อืม อย่างอย่าง เริ่มร้อนแล้วเริ่มเหงื่อแตก
เอาแล้วน้ำไม่มีหลอดเหรอ หลอดอยู่ไหน อ๋ออยู่อยู่
เขียนชื่อด้วยไหมเขียนชื่อด้วยนะแล้วก็ใส่ถุงใส่จานตามด้วยชื่อนะ
โอ้หอย
เขียนชื่อเราด้วยนะเดี๋ยวพ่อค้าจะได้อ่าขออนุญาตกินน้ำ
สั่งได้นะครับ
อ่ะน้องฟิล์มเรียบร้อยนะช้อนอยู่นะหน้านะ สวัสดีค่ะ กุ้งสดปูม้าและแดงเนี่ยเห็นไหม ขา ขากางเกงไม่ค่อยดี มันอึดอัด อ่ะฟิล์มเรียบร้อยนะคะโอเค อ่าตอนที่มาจ่ายเดี๋ยวนะตอนที่มารับค่อยจ่ายอยากจ่ายก่อนจ่ายเลยโอเคพ่อค้าอยากได้ตังค์เหมือนกันอาจ่ายเลยค่ะจ่ายเลยจ่ายเลยนะ เข้าใจอยู่โอนมาสักล้านหนึ่งโอเคถ้าเยอะ เออนั่นน่ะเงินหลายเข้าใจอยู่ <laughs> มอว่าอยากให้เป้าจ่ายเพราะว่าอย่างรู้ป่ะมันจะมันจะนั่นมันจะอยากให้แบบโอยานลืมโอเคพ่อค้ากับว่าอยากลืมดอก <laughs> โอนมาจากล้านหนึ่งเร็วๆ <laughs> เงินหลายโอ้ยนอนนะ อิจฉาคนเงินหลายเนี่ย ใช่ก้องปวีพจน์นะ ชื่อเหมือนลิเกเลย ถึงได้บอกไงคิ้วพ่อค้าเหมือนลิเกนี่แหละ ลิเกหมอลำคิ้ว อันนี้คุณต่อมนะคะ ปูจะใช้ปูเค็มนะ
ครับผม
ตัดน้ำตาลลงนิดนึงครับหลายหลายคนที่ไม่ชอบเค็มอย่าสั่งปูปลาร้านะ
เอฟ ซี เมืองเลยอะ
เมืองเลยบอกขอบคุณค่ะ คนคนเลยอยู่อุดรหลายดิ
แอมบอก
ตำแหน่งขายลอตเตอรี่วะ
อืม
ตำแหน่งขายลอตเตอรี่เดี๋ยวรอสักครู่นะ
วันนี้ผมดูในไลฟ์สด
โอ้ไลฟ์สดอยู่เม้นด่าไหมนี่หรือยังไง
อืม
ไม่รู้ว่าผมดูในไลฟ์สดว่าถึงคุณอีทก็เลยเดินมา
เอามา คุณอ๋อดูไลฟ์สดอยู่
อ๋อ ได้ยินชื่อ
อันนี้ช่องเฟซ
เอาหลังอะติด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 ไมค์นิดนึงครับ
เฟซ อ๋อติดไมค์
เปิดร้องเพลงด้วย
อ๋อ
อ่า
<laughs> เป็นไมค์ร้องไปด้วยโอ้ยหนอ
เออลองคิดผม
พอพอร้องเพลงปุ๊บไม่ตำทีนี้
ร้องแต่เพลงเลยครับ
<laughs> ร้องแต่เพลงอย่างเดียว อันนี้ Facebook อ่าสำรองคุณอีท เพจ
ทำไมอะ
ก้องศรัณย์ตำแซ่บมาโดนบล็อกโดนแบนให้ไม่ให้ไลฟ์
ปิวไปแล้วเหรอ
สอง สองเดือน
ปิวไปเลยเหรอ
ไม่ยังไม่ปิวยังใช้โพสต์งานได้อยู่แต่ไลฟ์สดไม่ได้
ไม่ได้
แชร์ไม่ได้ก็เลยไลฟ์สำรองไปก่อนเดี๋ยวดู TikTok นะก้องศรัณย์ตำแซ่บพ่อค้าไลฟ์ลุกนะ อันนั้นมันจะโอ้ยเป็นไม่ใช่ทะเล
เฮ้ยผม
อันนั้นมันจะเป็น โอ้คนเข้ามาเยอะ ตามตอบคอมเมนต์ไม่ทัน
ผมตำหอยใช่ไหม
ได้เป็นหอยแครงนะ
เท่าไหร่จ๊ะ
แปดสิบบาทจ้า
ไม่เอาเปลือกนี่คิดเท่าไหร่จ๊ะ
ไม่เอาเปลือกหรอมันมันเอาไหม
อืม
เอาปกติจะเอาไหมนี่เอาเปลือกไหม
ได้
ไม่จะได้แกะให้กินไหม
เชิญเชิญมา
ไม่เป็นไรผมไม่เอา
อ๋อนะ
ตามเอง
เอง
ก็เชิญมาตามเองไง
ถ้าไม่เอาเปลือกมันลดราคาเหลือหกสิบ
ไม่ลดเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แต่ด้วยความที่ที่ร้านอ่ะไม่ได้แกะ ถ้าถ้าคุณแกะคุณอยากแกะไหมอยากจะแกะให้
แกะครึ่งซีก
ผมก็แซวไปงั้นแหละพี่
แซวแต่ด้วยความที่ไม่ได้มีอะไรหรอกแต่อยากจะทำให้มันถูกใจไงความหมาย
เขาแกะครึ่งซีก
เป็นคนที่ใส่ใจนะรู้ไหม
อ่ะโอนไปแปดร้อย
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ร้อยหนึ่งจริงไหมนี่
แปดสิบ
ลืมดูโอเคสายตาสั้นโอเค
โอ้โหสายตาก็สั้น
นึกว่าเป็น คน
มาเที่ยวมาเที่ยว
มีกิ๊กมีอะไรอยู่อุดรหรือเปล่า ไม่เลยขอบคุณค่ะอย่าลืมมาล้างให้ด้วยนะ
<laughs> มาหาใหม่มาหาเอาข้างหน้า
เลยเดี๋ยวลูกค้ามาใหม่ใช่ไหมยืนตรงนั้นก็ได้ถ้าเดินตรงนี้ไม่สะดวกแบบนี้นะคะ อ่าผู้สาวเล่าวะ ผู้สาวเล่าวะโอเคถ้าผู้สาวเล่านางงามเขียนเขียนภาษาไทยได้ไหมคะไม่ได้เดี๋ยวบอกบอกคุณแม่นะอยากได้ตำหยัง
เขียน เขียนไม่ได้ อ๋อตัวหนังสือไม่เหมือนกันเหรอ
ใส่ถุงใส่จานตามด้วยชื่อนะนะครับบอกคุณแม่นะโอเคเลย
โอ้ อ๋อตัวหนังสือไม่เหมือนกัน
เราเราก็เหมือนกันที่พูดภาษาลาวไม่ได้นะครับ
อ๋อตัวหนังสือไม่เหมือนกัน
นั่นแหละก็เลยต้องถามว่าเป็นคนลาวหรือเปล่า เดี๋ยวอยากได้อะไรบอกคุณแม่นะนะครับ ส่วนน้องสาวอะไรเอ่ย
ตำไทยนี่ตำไทย
อ๋อตามคิวอ่ะดูนะ เพราะขาจะตำส้มตำมันจะไม่เสร็จ
ที่ร้านมีสองครกนะครับตำไทยกับตำลาว
สวัสดีค่ะ ตำไทยมะนาวสดเผ็ดกลางๆนะ สวัสดีค่ะ อ่ะขออนุญาตวางตรงนี้นะคะคุณอันนะ เดี๋ยวคุณอันมารับตรงนี้ ขาดเปรี้ยวขาดหวานมาเติมเอานะคุณอันนะ ผักกระหล่ำไม่มีกินกับตำไทยนะ อย่าลืมมา